มีคนปากทางเขาแนะนำว่าท่านรับสมัครคนก็ทำงานใช่ไหมครับ โอ้ชูไรอ่ะ ลูกชูไร ผมชื่อวาสนาครับ นี่ว่ารับคนก็ทำงานนะว่ารับนาเถอะว่าไม่เคยเที่ยวคนก็ทำงานแล้วเวลามาม้อยๆทำงานอยู่ได้สักบางเช็ควางไปหมด ไปแล้วไม่ไปบ่าๆซ้อยๆคงไม่คงมัวหมดอ่ะ ผมมี บ้านอยู่แล้วก็มีสถานที่ที่เถ้าแก่จะติดตามดำเนินการตามกฎหมายได้นะครับผมอยากให้ลูกผมได้เรียนหนังสือนะผมไม่ได้เป็นผู้ร้ายที่จะเอางานมาบังหน้าอะไรทำนองนั้นโอ้พวกนี้นะพี่เอกพวกนาลูกมาทำงานมาด้วยกันดังซ้ำคงอ่ะ ลูกมาจากไหนชูไล่กันนะแต่ละคงมาที่ไหนอ่ะ ไม่รู้ความปึ๊ดกูไม่เดียวละ ไอ้ไรเนี่ย ควางนองวัดหน้าก่อน นี่คงนี่ลูกสวงหน้านะครับโอ้คงล่างลูกชูได้อ่ะ ฮะ นี่วางหน้านะ วัดฉันหน้ามาใจวัดหน้า นั่งเลยลูกชูได้อ่ะ นู่นนุยรู้เลย นู่นนุยมาใจรู้เลย แต่ข้าจำมันเลยภาษามันอย่างว่าได้เราออกภาษากล้องเต่าแกก็มันออกไม่ชัดเต่าแกออกภาษาเราก็มันไม่ชัดแต่ละมึงเม้นที่ก็มาร้องเพลงเรา จากว่านั่งมาร้องเพลงเราโอ้คงนั่งพวกเอกพวกเลียชูได้อ่ะ เทงนะแกทงทงพอแล้ว ผมเทงโอ้แล้วแหละชูทงทงก็ทงไม่บื้อ มันตกตะคนนะใครอย่างนี้ตกพอมึงกลัวเรารู้ลอยน้อยมัน พี่น้อยนี่กี่มีปัญหาตั้งนั้น แล้วก็รู้ลอยน้อย พอเรียกชื่อพิษไก่เหรอเนี่ยกู ไปโรงเรียนครูก็เรียกนู่นแหละไก่ไทย ก็เล็กกับนุ้ยเหมือนกันนะเด็กชายหนูเล็กเราบานเกิดจนดีหลาแล้วกู คือปังนีนาวังนานะลูกเราทำงานอะว่าก็ยังดีนะคงรักลูกรักเมียนะคงก็ยังทำงานงานดีอะ ลูกมาจากไหนอะ ผมมาจากตำบลบ้านนาล่มโอ้ตำบลบ้านนาล่มว่าเคยไปสู่ข้าวอ่ะนางเรียกว่าเคยไปสู่ข้าวอ่ะบางนาล่มอ่ะ รู้อยู่บ้านนาล่มรู้จักใครอ่ะ ฮะรู้เลย รู้จักใครอ่ะ จักเล่นู่นเลย ไม่ใช่ว่าถ้ามาชักเลยอ่ะว่ารู้อยู่ตรงไหนอ่ะ บ้านคนรู้อ่ะ เออนี่กูไม่มีโลกว้างเลยนี่ แกตามมารู้จักเคยมั่งบ้านน่ะล้อมมันโอ้แน่ๆรู้จักใครอ่ะ แต่ตาแกเคยไปบ้านเคยอ่ะ แล้วแต่ว่าลุงสู้แล้วคงนั่งแค่เลี้ย ช่องคงพวกเมียแต่พวกแกชายนั้นโอ้พวกใจเปลี่ย โอ้ ตรงไหนตาแกมาโยริมวัดนะมาโยริมวัดนะเคยไปทำบุญที่วัดทุกวันแหละว่าเคยไปอยู่กินข้าวบางแกเลี้ย ชูได้แล้วเลี้ยวว่ายังลึกไม่ออกเดี๋ยวแกซื้อ แกชื่อเป็นภาษานี่ภาษาไทยนะของลูก ชื่อไงอ่ะเจอพลื้อวะ เดี๋ยวจ้ะ แค่ชื่อที่ว่ามันแค่ใครรู้อ่ะ แต่มันไม่รู้ที่อ่ะมันอีรู้แล้วอ่ะ เจอพลื้อ แค่รู้แต่ไม่รู้นั่นแน่ปองไม่ใช่ ชื่อพงอ่ะชื่อพงมันไม่รู้นี่อีกเดียวอีรู้แล้วอ่ะมันจะไม่รู้ที่อ่ะชื่อพลื้อหน่อยนึกแหละเจอไรคนบ้านเราที่แค่รู้แต่ไม่รู้อ่ะ วงไม่ใช่วงรู้แล้วอ่ะ วงมันรู้แล้วนี่ไม่รู้แต่ว่ามันแค่ใครรู้มันอ๋อตาแยมนั่นแหละบางลุงแยมมาชอบกินกว่า อ๋อจริง ตาแยมใช่แกรู้ไม่รู้ที่ บ้านตาแยมแกตายเนี่ยแล้วโอ้ตายแล้ว ตายแล้วนะบาเยมตายแล้ว เมียแกละแยมน้อยมันยังจ้องแยมมัน แยมในมวดเมียเจอกลอยไม่ใช่โคยไม่ใช่โคยเมียแกเงี้ยงั้นโรโหแล้ว กูมาเดี๋ยวกูไม่ได้กินนะกูทำไม่โต๊ะแล้ว เมียแกเงี้ยเจอเพื่อ เดี๋ยวตา เมียแกซื้อได้แล้วอ่ะ ซื้อได้ติดมันแกไอ้สุกแล้วไม่สุกที่อ่ะ เคี้ยวไม่ใช่เคี้ยวมันแก่แล้ว มันแก่สุกแล้วแต่ไม่สุกเรียนชื่อได้อะไร สาวแดงไม่ใช่แรงสุกแล้วแหละโอ้ใหญ่เลื่อมรวมมาเลยเชื่อใหญ่รวมผิดเพี้ยน ไม่ได้กิน ลูกหลานแล้วนี่กูจอบเลยแล้วนี่ เจอเพื่อนแล้วแต่พอมึงเจอเพื่อนแล้วแต่ว่าอุ๊บไม่รอบแล้วแม่นแล้ว แม่ อุบัก แต่ใจผมก็ทำงานประเภทไหนครับแลกเรื่องงานกันดีว่านะครั้งนี้แน่ว่าอีทำลงซื้อไม่รักลงนะ คือตรงนี้นะคงสื่อสร้างกันมากับสื่อกับสร้างที่อื่นมันเพลง ว่าตังคงชื่อมานานคงชื่อก็ว่ามันชี้จะมันลงทางเคฟทางลำทางข้าวสร้างด้วยกันนี่ไปสื่อของชื่อไม่มานี่มันเยกอ่ะเยกอ่ะเยกสั้นไปนะสั้นไปนู่นนะลงเนี่ยนี่เคฟอ่ะนี่ลำอ่ะ ไอ้ไรวะเนี่ย เครื่องซี่ไม่กันนี้มันแยกลำแหลกสั้นไปกดติดกดทางไอ้รุนเขานู่นต่างสั้นต่างลำต่างแกลบมันลงแยกเดียวกัน โอ้ไอ้โถงเข้าใจอ่ะไอ้เข้าใจได้โถงตายแล้ว ผมเทงลูกกันแล้วโอ้นี่แล้วและทอง กูนึกตึงก็ไงเอกชัยนั่นไหว ไอ้แปรเถงนั่นมันมึงนะ เอกอ่ะ แต่ว่าโยบนเวทีบนโลกหลังจัดได้เตะ ไอ้แปรเถงนั้นเพื่อโอ้ดอนนี่ตาย น้อยตาย แล้วเดี๋ยวพี่ไปคุยเรื่องนี้กันต่อแล้ว จับใจผมทำอะไรทำลงเชี่ยทำลงเชี่ยไม่อ่ะ ทำโกช่างได้ไหมอ่ะ โอ้ไม่ค่อยเป็นแต่เถ้าแก่ช่วยแนะนำก็แล้วกันโอ้ได้ แต่ว่ากินของลูกกินของว่า ฮะ ถ้ากินของลูกว่าให้กับกินไงแต่กินของว่านั้นต้องหักกับกินมาเลี้ยงดูอ่ะก็ใช่สิครับนั่นก็แน่นอน ผมก็ต้องกินกับเถ้าแก่แหละครับเพราะผมไม่มีตังค์โอ้รู้เลยกินของลูกของว่า ไอ้ได้จริง ว่ามึงทำงานมึงกินกับเถ้าแก่ว่ากินของมึง แต่ถ้ากินกับเถ้าแก่มันเพื่อ กินของลือกินของมึงนะ กินของว่าก็คือกินกับเถ้าแก่แน่ๆไอ้แน่นอนแน่ตั้งราคาโชคอ่ะกินของใครอ่ะของลูกของว่า ถ้ากูกินของเถ้าแก่ก็กินของว่าเลย ถ้ากินของมึงก็กินของลือวันนั้นแล้วกูกินเอง หากินของใครรู้เลยอ่ะกินของว่านะ นะก็ได้กันนั้นอุ้งกินเองนะไม่บันเฟือ ฮะ แล้วมึงกินของใครแหละกูว่ากินของแกของเถ้าแกเดี๋ยวแกว่ากูกินเอง อะไรสักทีพี่หนุ่ยนี่ปัญหาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเวลาทำงานแล้วยุ่งอีก ในมันฟรือไอ้ยะ คือป่าซ่านะตะกำว่าลือลือนี่คือมึงนะ ถ้าอ้วนนี่คือตัวกูคณีตาแกแกแต่ตัวแกอ้วนนั่นว่านั่นคือแก ลือมึง ถ้าบอกกินกองลือหรือกินกองว่ามึงตามหานั้น แต่กินกองมึงก็ค่อยบัวกะกินให้กะกินกองแกก็แก หักขากิน กินกองลือกองว่านะว่ากินกองเจ้าแก กินกองว่านั่นแหละ ว่ามึงมันลือ มันเละชักเลยกินกองใครอ่ะกินกองว่านั่นแหละ ไอ้ว่าอุ้งไอ้ลือกินนะเดี๋ยวอุ้งไอ้ว่าทำไรอ่ะลือกินเองอ่ะเฮ้ยกูไม่ทำเลยเนอะ ไอ้หนุ่ยนี่แกมันจะบ้าจริงๆบอกว่ากินของตาแก่ก็สิ้นเรื่อง ไอ้เจ๋งลอกกูพิษเป็นรอตายยายได้แหมม กูร้อนไปในวัดไอ้เจ๋งว่าก้านอนดาวห้องเย็นยังลงนอนในโรงที่แน่อย่างไรไม่กู แกตายพอล่วงอันนั้นมาน้อยตึงอานิจจาวาตาสังขารากูยกขึ้นกันแหลนแกว่ากูลอกแก ใช่ แกนึกว่าตายแล้ว ต้องแหลนไปหน่อยแหลนเพื่อที่จนเนี่ยนั้น ก็มาแลกอันนี้ตายก็เบอร์กูบอกให้กินกันแก่ตาย แล้วมึงแรงเปลือกกูแรงในโลกกันนะ พอเจอจังหวะนี้ออกไปตาซ้ำกว่านะ8 3 5 8 5 3กว่าไอ้โต๊ะต้อง ผมโต๊ะเบอร์ออกแล้วเนี่ยกูบอกเออจริง แต่ว่ารู้จำนะว่าให้เดือน600นะเดือน600เนี่ยคิงอยู่เรียบร้อยเช็คโอ้มันน้อยไปครับ เดี๋ยวลึกคิงแล้วเรียบร้อยอ่ะ ไหวไหมพี่เต้งครับปันนี้ถ้าไปห้าเถือนคน ถ้าปันเพื่อคอยมาตรงนี้ได้อยู่แล้วคิดโยกับแกเรียบร้อยก็คิดว่าเราเลือกเดือน600นึกกระซ้ำเดือนกำปั่นแปด กันนี้มึงปั่นแปดกูปั่นแปดไอ้หนุ่ยปั่นแปด รวมกันแล้วเป็นแต่ได้หนุ่ยปั่นแปดปั่นแปด ปั่นแปด มึงปั่นแปดกูปั่นแปด ถึง น้องหวานหน้า1,800 สามคน ก็มึงใบเลย อ๋อ ว่า1,800แต่ใบอะไรเดี๋ยวมันรวมยากันเป็นเรียนไม้ ตอนนี้มันรวมยาเรียนมันหนับยากัน พอมึง1,800ใบไร ใบพันไปอ่ะเดี๋ยวเอาไว้ใจอยาก เอาเรียนมั้งนะแล้วมันได้เพื่ออะไรแล้วแต่ว่ามันจะได้ที่นี่1,800โน่1,800นะแต่ว่ารู้จะทำกับรู้ทำเท่านี้นะถ้าไม่ทำว่าก็ไม่ไหวนะรู้ลงไปหาที่อื่นก่อนนะเรื่องงบลอยคิงอยู่เรียบร้อยเช่งนะ ว่ายิ่งลีตรงรับแล้วมาทำไหนก็ได้อะ 1,800เดือนหนึ่งวันละ20 บาท1,800ที่ไหนแล้ว เดือนหนึ่งมันแค่600อ่ะ โอ้โหนะ600 3 คน 3 6 18 3 คนมัน1,800แล้ว3 คน1,800กันนี่มึง1,800มึงก็1,800ใช่ไหมเพราะว่า3 คนคนละ600มึงก็ได้1,800จึงกูก็1,800จึงวัดหน้าก็1,800แล้วกันนี่มันไม่เป็นนั่นนะ ไม่ใช่รวมแล้วนะ1,800กันนั้นนะมึงได้1,800นะจึงกู1,800กันเฮ้ยยะ คือมึงกัน600กูไม่เอามันกูได้ยินว่ากูไม่ทำมันงานนั้น มันก็ละ600กัน3 คนไป1,800แล้วกูไม่ได้1,800เลย แล้วมัน1,800มันตุกแล้วเลยแต่ว่ามัน3 คนคือมึง600กู600รวมแล้วได้1,800กู1,800มึง1,800ไม่ใช่มันคนละ600แล้วมันไม่1,800ไปคุยกันตรงนี้ไงอย่ามาคุยกันตรงเนี้ยอย่าทำเลย ปนี้วะกูแลงานปนี้มันนักนี่แหละตึ้งกันนี่เราทำงานเบาๆวะ งานอะไรเบาอ่ะ กูบ้านแล้วเรื่องงานเบากูเกิดโต๊ะงานเบางานร้อนแค่ตาย งานร้อย ยี่พริก ให้ได้ว่ายี่พริก ยี่พริกเปลือกก็แกพริกใจมาเป็นพวงให้กูหนังยี่ งานเบาว่ายี่พริกไม่นักแต่มันร้อนนี่ซอยร้อนมือไอ้ใจนี่ กำตึงนอนตึงไปเจ้าเกาก็เองลวดทั้งคืนกู อ๋อแล้วในขณะที่นั่งสนทนา อ๋อนั้นได้ว่ากล่าวฟาตี ก็สักประเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผู้สืบความ ติดตามมา มองดูแล้วนี่ ผู้ชายหน้าตาคล้ายองค์ราชา อ๋อถ้ามีเรียนตราน่าจะเป็นโอรสราชันแม่ โอ้โหทำไมท่านมองผมอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้น้องชายขอดูหน้าหน่อยไว้ แหม อะไรมันเหมือนกับคนที่เราสืบหาจริงๆ เหมือนกันจริง <laughs> น่าว่าติดแล้วเด็ก ก็เราไม่ผิดก็ไปผิดเอาพระนาดู ชาวนาทีเลยเหมือนจริงๆ แน่นอนกว่าติด ไอ้เจงแจ็คเบอร์กูไปชี้ตีเนี่ยโยนในตุ้งเลยนี่ แล้วตื้อไว้เฉยโทษรอบตัว5 กับ 8แต่เจแล้วกูกัน แต่ชื่ออะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม ผมชื่อวาสนาครับ ชื่อวาสนา แล้วมานั่งคุยอะไรอยู่หน้าบ้านกันเนี่ยอ๋อไม่ครับ ผมมาสมัครเข้าทำงานที่บ้านนี้ทีนี้ท่านจะให้ทำงานแล้วล่ะครับ แต่ว่ายังเรื่องค่าแรงงานยังไม่เป็นที่ตกลงครับอ๋อ ชื่อวาสนาครับ บ้านอยู่ที่ไหนนี่ตำบลบ้านนาล่มครับ พ่อเธอชื่ออะไร ฮะพ่อเธอชื่ออะไร ขอโทษนะ ถามประวัติหน่อย ผมไม่รู้จักชื่อพ่อครับอ้าวทำไมอ่ะ ชื่อพ่อแม่ผมไม่รู้จักเลย ผมเกิดมาชีวิตผมเหมือนนิทานแหละครับ ผมมีแต่แม่บุญธรรมชื่อมี มีแม่บุญธรรม และแม่เธอได้มาจากไหน แม่เล่าให้ฟังว่าผมถูกกระแสน้ำนำพามาตั้งแต่เล็กๆ อายุยังไม่ถึง3 เดือนเลย ผมถูกกระแสน้ำพัดพามาครับ แม่ช่วยชีวิต ถูกกระแสน้ำนำพามาครับ แล้วเธอมาได้ไงตัวเล็กไม่จมน้ำเหรอนอนอยู่บนบ่อครับ บ่อสีอะไร สีแดงครับ สีแดงครับ แน่นอน นอนแน่ประกันไม่ได้ นอนแน่ นอนแน่แน่ แล้วถ้าเราไม่พิษมันต้องติดแล้วเชื่อกูนะ เดี๋ยวบ่ายๆนี่คนบักรำตัวไรกูยืนต้านนี่รถไฟวันนั้นก็ควักตุ้งเข้าห้องน้ำติดเลย ซอยควักตุ้งเดียวลุงเข้าห้องน้ำกูยืนยิ้วตุ้งจะแจ้งบวชมาก็ตรวจก่อน อย่ามาเพ่ในตุ้งนั้น แต่มึงอ่ะแล่มันอ่ะกูว่ามันควักแล้ว ของใครอันนี้เพราะว่าก็เข้าห้องน้ำควักป้อมห้องไหนวะไปตามมันไปเสียแล้ว ก็แล้วไม่จะก้องคุมต้องเอาแล้วเลย แต่มึงทำเพื่อคุยโบใจอ่ะ ยาบ้ายาบ้ายาบ้าเต็มเม็ดเลยในนั้นจึงกูเอาหมายตัวออกมาเป็นยาบ้าเนี่ย เขาปล่อยผ่อน ออกใหญ่เฮ้ เดี๋ยว นายวาสนานอนอยู่บนเบาะสีแดง และเบาะนั้นยังอยู่ไหมผมไม่ทราบครับแม่เล่ามาอย่างนั้น แล้วตอนที่เธอเติบโตขึ้นมานี่ แม่มียังอยู่หรือเปล่าเนี่ยยังมีชีวิตครับ แม่มีเคยเล่าให้ฟังไหมว่าตามเนื้อตามตัวของเธอที่ท่านได้ช่วยเหลือไว้นี่มีพวกสิ่งของเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นเหรียญมีไหมมีครับ มีเหรียญมีสร้อยครับ ลักษณะเหรียญเป็นไงสีทองครับมีตัวอักษรจารึกบ้างไหม มีอักษรจารึกเขียนว่าไง เหรียญประจำวงองค์รัชทายาทแน่นอนถูกต้องอย่าวิ่งครับ วิ่งไปไหนอ่ะ ไปหาไข่มดแดงไอ้นกกรงงับเนี่ยนกกรงตายายได้กินไข่มดแดงอะนะ อ๋อลืม เนี่ยนะคนเล่นนายตกใจเหลือมั่วมันเนี่ย กูเล่นนายหยิกเล่นปอขึ้นบนเรือนก็กูดเปล่าหยัดแม่กูดเปล่าลังหนูตายโยมละหน้าว่าเห็นไหมกรูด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 มวดขึ้นเด้ว่าตามโยมละเด้ กูตกใจหันไปตึงเงินมวดแตกแตกแตกหมดเลย นายวาสนา ทำไมท่านซักไซ้ผมอย่างนี้ฮะ นำฉันไปบ้านเธอวันนี้ทำไมครับ ฉันอยากจะไปดูเหรียญนั้น ถ้าเป็นสิ่งของที่ทางราชการต้องการเขาสืบหาซื้อเหรียญนี้ ราคามัน10 ล้าน 10 ล้านเด้อ10 ล้านบาททันทีเลย โอ้โหพี่หนุ่ย10 ล้านโอ้โหแทน10 ล้านโอ้ไม่เคยเลว ถ้าเป็นของจริงอะ ร่ำรวยกันเลยพวกเราว่า10 ล้านนี่ไอ้ยาละกะ แม่ม10 ล้านแล้วกูจืดไม่รู้ไรเนี่ยกูกินกูนั่นเนี่ยกูนี่นี่ ให้กูมั่งนะน้องผมให้เลยจริงๆ